สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคมนะครับ 2023 เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่ 30 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ก็เป็นบทอ่านจากสมณสารถึงชาวโครินธ์โดยนักบุญพระสันตะปาปาเกรแมนที่ 1ต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็บอกว่าหัวข้อเราไม่ควรหันหลังและหนีน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า พี่น้องที่รักจงระลึกถึงพระคุณมากมายของพระเป็นเจ้าอย่าให้พระคุณทั้งหมดนี้เป็นการตัดสินลงโทษเราแต่ต้องเจริญชีวิตเหมาะสมกับพระองค์ และอย่างสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ เราต้องทำสิ่งที่ดีและเป็นที่ยอมรับในสายพระเนตรของพระองค์ตามที่พระคัมภีร์สอนเราว่า พระจิตของพระเป็นเจ้าโคมส่องสว่างภายในเราฉะนั้นให้เราจดจำไว้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ชิดเราและระลึกว่าแม้ความคิดหรือเหตุผลอันเล็กน้อยที่สุดของเรา ก็มิอาจซ่อนไว้จากพระองค์ได้ สิ่งที่ถูกต้องคือเราไม่ควรหันหลังและหนีน้ำพระทัยของพระองค์เหตุว่าแทนที่จะขัดสู้พระเป็นเจ้า เราควรจะขัดสู้ต่อความโง่เขลาเบาปัญญาของผู้ที่คิดว่าตนเองสำคัญและแสดงท่าวางโตในคำบรรยายของเขา แต่ให้เราเคารพพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ได้ประทานพระโลหิตของพระองค์แก่เรา เช่นเดียวกันให้เราเคารพผู้ที่ได้ถูกแต่งตั้งไว้เหนือเรา จงให้เกียรติแก่ผู้อาวุโส และอบรมผู้น้อย ให้ยำเกรงพระเป็นเจ้า นำบรรดาสตรีเข้าสู่ทางแห่งความดีโดยสอนให้เขาเป็นแบบอย่าง ความบริสุทธิ์ที่น่ารักให้เขายอมนอบน้อมด้วยจริงใจ ให้รู้จักระงับลิ้นของตนโดยการนิ่งและให้ความรักอย่างเท่าเสมอกันไม่ลำเอียงต่อทุกคนที่ยำเกรงพระเจ้า ให้เด็กๆของท่านได้รับความรู้ถึงพระคริสต์เจ้าให้เขาเรียนรู้ว่าจิตใจสุภาพยิ่งใหญ่เพียงใด โดยเฉพาะเฉพาะพักพระเป็นเจ้าความรักบริสุทธิ์มีชัยร่วมกับพระองค์และความยำเกรงพระเป็นเจ้าเป็นสิ่งดีและยิ่งใหญ่เพียงใดเพราะผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยใจบริสุทธิ์ จะได้รับความรอดอย่างแน่นอน พระองค์ทรงเป็นผู้สอดส่องความคิดความปรารถนาของเราลมปราณในเราก็เป็นของพระองค์พระองค์พอพระทัยและจะเรียกคืนไปก็ได้ เมื่อเราเชื่อในองค์พระคริสต์เจ้าเราก็มั่นใจในพระสัญญาทั้งหมดนี้เพราะพระองค์ทรงเรียกเราโดยทางพระจิตเจ้า โดยพระวาจานี้ ลูกทั้งหลายมาเถิดมาฟังเราเราจะสอนเจ้าให้ยำเกรงพระเจ้า มีใครหรือ ที่ต้องการชีวิต ปรารถนาที่จะ เห็นวันอันเป็นสุขจงรักษาลิ้นของเจ้าไว้ ให้ปราศจาก ความชั่วและริมฝีปากของเจ้าจากวาจาที่หลอกลวงจงหลีกหนีความชั่วและกระทำความดีจงแสวงหาสันติและติดตามไปพระบิดาเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระทัยดีทรงรักผู้ที่ยำเกรงพระองค์ด้วยพระทัยดีและเมตตา พระองค์จะประทานพระคุณมากมายแก่บุคคลที่เข้ามาหาพระองค์ด้วยความจริงใจฉะนั้น ให้เราเลิกลังเลใจและอย่าปล่อยให้มีความสงสัยภายในถึงพระคุณอันประเสริฐที่พระองค์ประทานแก่เราอย่างแท้จริง พี่น้องนักบุญพระสันตะปาปาเคลเมนต์ที่1นะครับก็เขียน สำนสารถึงชาวโครินธ์ชาวโครินธ์ก็เป็น ผู้ที่ นับถือ ศิษย์เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่เป็นกลุ่มใหญ่ในสมัยนั้นนะนักบุญเปาโลก็เขียนจดหมายถึงและ สมเด็จพระสันตะปาปาเคลเมนต์ที่1นั้นก็ย้ำซ้ำเตือนให้ พวกเขานั้นจะได้คิดถึงน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าเมื่อวานนี้ก็เราก็พูดถึง สิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ประทานพระพรแล้วก็ทำให้พวกเขา นั้น จะได้รู้ถึงความรักของพระองค์วันนี้ก็เป็นเรื่องราวเดียวกันคือไม่ควรหันหลังและหนีน้ำพระทัยพระเจ้าคือพระเป็นเจ้านั้นพระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง พระองค์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อมนุษย์เมื่อวานนี้เราพูดกันไปแต่วันนี้ สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือพระสมเด็จพระสันตะปาปาเคลเมนต์ที่1พระสันตะปาปาก็บอกชาวโครินธ์บอกว่า อย่าทำตัวเหินห่างอย่าหนีจากน้ำพระทัยพระเจ้า ให้มีความเชื่อที่มั่นคงแน่นอน จะมีความเชื่อที่มั่นคงได้นั้นต้องเริ่มจากชีวิตของตนเองที่มีสัมผัสมีสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้า กับพระเยซูเจ้า ต้องมีประสบการณ์กับพระองค์และ จะเริ่มมีความเชื่อความเชื่อจึงเป็นหัวใจเป็นแก่นเป็น สิ่งที่จะจุดกำเนิด ชีวิตการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเมื่อเราเชื่อในพระเป็นเจ้าเราก็จะ กระทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงบอกสิ่งที่พระองค์ทรงสอนในโลกนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราในแต่ละวันนะครับดำเนินชีวิต ไป ในโลกของเราเนี้ยนะก็ ตระหนักและระลึกเสมอว่า เป็นพระเป็นเจ้าเองที่โปรดให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นและเป็นไปและเราคิดได้ดังนี้เราก็จะสามารถมีกำลังใจเราก็จะสามารถมีความ ไว้เนื้อเชื่อใจและก็มั่นใจว่าเราเดินในหนทางที่ถูกต้องเรากำลังก้าวไปที่จะพบกับพระองค์และเรากำลังจะทำให้โลกใบนี้ทำให้ เพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้จะมีสันติมีความเป็นหนึ่งเดียวกันแต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันเราก็มีความแตกแยก มีสงครามมีความเลวร้ายอะไรต่างๆเกิดขึ้นในทุกระดับนะอันนี้ก็ขอให้เราได้ เสนอวิงวอนขอพรจากพระเป็นเจ้าเพื่อจะได้ โปรดทรงอภัยและก็ทำให้โลกของเรานั้นเกิดสันติสุข ให้ดีที่สุด ตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ